ก็น่าแปลกใจนะครับว่าในรอบนี้เนี่ยอาวุธที่ชื่อว่า Scepter ก็ได้ชนะไปในการโหวตครั้งนี้นะครับซึ่งก็น่าแปลกพอสมควรเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะผิดหวังอยู่พอสมควรเลยแหละที่อยู่ดีอาวุธที่เขาต้องการที่จะโหวตให้ทำส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอาวุธรองเท้าหรือไม่ก็ถุงมือธานอสอะไรต่างๆใช่ไหมแหละครับแต่ผมก็จะโทษคนโหวตก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าคนที่โหวตมาเนี่ยเขาก็ไม่รู้อิโหน่อีเหน่อะไรทั้งนั้นที่เขาโหวตอาวุธนั้นน่ะอาจจะเป็นเพราะเขาชอบอาวุธนั้นก็ได้ซึ่งผมก็จะไม่ได้ตำหนิอะไรเขานะครับแต่เราก็ได้ Scepter มานะซึ่งอาวุธคาถามันก็เก่งอยู่พอสมควรเลยล่ะนะเราคงจะไม่ต้องพูดอะไรไปมากกว่านี้แล้วล่ะครับแล้วก็ไปเริ่มที่ข้อมูลหลักของ Scepter กันดีกว่าแต่ผมก็ต้องขออภัยนะครับที่ผมไม่สามารถทำอาวุธรองเท้าหรือว่าพวกนั้นได้นะครับเพราะผมเข้าใจเลยว่าทุกคนส่วนใหญ่ก็น่าจะผิดหวังกันอยู่แหละที่อยู่ดีอาวุธ Scepter ชนะเฉย Scepter นะครับก็จะเป็นอาวุธระยะไกลครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับธนู หรืออะไรก็ตามที่มันสามารถยิงระยะไกลได้ครับโดยทุกคนก็สังเกตได้เลยว่าอาวุธเนี้ยมันเป็นอาวุธที่ไม่ค่อยเท่จะเท่าไหร่แต่ด้วยความที่ว่ามันคือคาถาเพราะฉะนั้นสกิลหรือว่า sound effect ของมันมันก็ต้องเป็นในเสียง sound ประจำตัวแล้วพร้อมกับสกิล3สกิลที่จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปแต่ได้ไปเตะตากับอาวุธที่ชื่อว่าการ์ดอยู่นะครับที่มันจะมีสกิล3สกิลเหมือนกันสีเขียวสีแดงแล้วก็สีม่วงครับคล้ายๆกันเลยครับแต่ Scepter มาก่อนนะทุกคนจำไว้นะ Scepter มาก่อนเพราะฉะนั้น Scepter เนี่ยก็น่าจะเป็น original จากการ์ดเลยแหละครับโดยวงนี้ผมจะเรียกสั้นๆได้เลยนะครับว่าไม่เน้นเท่ sound effect หรือเอฟเฟกในการโจมตีไม่ค่อยเท่พอแต่ damage กลับมหาศาลโต้กลับเป็นอย่างดีนั่นก็หมายความว่าอาวุธแต่ละอาวุธมันก็จะมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นรองเท้าครับที่มันจะสามารถทำ damage แรงเสียง sound ดีก็จริงเสียง sound cool ก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะแพ้ภัยเป็นอย่างแรงเลยแหละครับอาวุธแต่ละอาวุธอย่างที่ผมบอกเลยครับว่ามันต่างก็มีข้อดีและข้อเสียบ้างครับแต่อาวุธอย่าง Scepter นะครับถึงแม้ sound effect หรือว่าเอฟเฟกในการโจมตีมันจะไม่เท่เท่าอาวุธอื่นนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบ damage นะครับรับรองอาวุธนี้เก่งมากอาวุธนี้เก่งเป็นอย่างมากโดยเฉพาะสกิลสีแดงนะครับเราต้องพึ่งสกิลสีแดงอย่างเดียวนะเพราะสกิลสีแดงมันเป็นตัวทำ damage ประจำอาวุธนี้เลยนะโอเคผมหยุดก่อนที่ผมจะ spoil ไปมากกว่านี้ในไทม์ไลน์ที่เราไม่ควรจะ spoil กันในข้อมูลหลักๆนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็เริ่มไปที่ 2018 กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของ Scepter นะครับก็อยู่ในปี 2018 เลยครับโดยความสามารถนะครับมันก็จะไม่มีอะไรมากครับแต่เราจะยังไม่พูดถึงความสามารถปัจจุบันนี้ครับโดยสีแดงเนี่ยผมรู้สึกว่าเมื่อมันเข้าใกล้ศัตรูมันจะทำงานหรือว่ามันจะทำการระเบิด knockback ทันทีครับคือมันไม่ได้โดนศัตรูแบบจังๆเลยแหละครับส่วนสีชมพูครับมันก็จะยังสามารถวาร์ปได้แต่มันจะยังไม่มีเอฟเฟกต์ในการ knockback เหมือนแต่ก่อนนะครับส่วนสีเขียวนะครับมันก็จะเป็น barrier ครับที่มันจะสามารถบล็อกหรือว่ากันการโจมตีของศัตรูหลายแบบนะครับแต่สีแดงเนี่ยทุกคนจะสังเกตได้เลยว่าเอฟเฟกต์ของมันน่ะมันจะไม่ค่อยดุดันเท่าปัจจุบันนี้แล้วล่ะครับแต่ขอโทษทีนะครับผมขอพูด นิดหน่อยนะเอฟเฟกต์ knockback มันก็จะค่อยๆปล่อยเคลื่อน knockback นะครับส่วนสีม่วงนะแต่ก่อนนะครับมันก็จะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับภายในปี 2018 เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปที่ 2019 นะครับใน 2019 นะครับ โดยผมก็จะพูดถึงแค่สกิลสีแดงเฉยๆนะครับ โดยสกิลสีแดงเนี่ยเอฟเฟกต์ในการโจมตีหรือว่ารัศมีในการโจมตีของมันเนี่ยมันก็ดูแปลกๆครับ แต่ก็น่าจะเห็นได้ชัดมากกว่า 2018 ด้วยซ้ำนะครับ แต่เอฟเฟกต์เนี่ยมันก็ดูแบบแปลกตามากกว่าปีไหนๆเลยแหละครับ เหตุผลที่ผมพูดถึงสกิลสีแดงภายในปี 2019 สกิลเดียวเพราะว่าสกิลสีเขียวกับสีม่วงมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ของคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ 2021 กันเลยดีกว่านะครับ มาถึง 2021 นะครับ เราจะไม่พูดถึงสกิลสีเขียวกันเด็ดขาดแล้วนะครับในตอนนี้ เพราะว่าสกิลสีเขียวมันไม่ได้มีอะไรพัฒนาไปกว่านี้แล้วล่ะครับ แต่ผมจะมาพูดถึงสกิลสีม่วงครับที่จะมีความสามารถใหม่ขึ้นมาในปี 2011 นั่นก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยสกิลในที่ไหนก็ตามมันก็จะทำการวาร์ปเรา มันก็ดูจะปกติใช่ไหมครับ แต่หลังจากที่เราวาร์ปเสร็จมันจะทำการปล่อยคลื่น knockback นะครับ ซึ่งจะทำให้ศัตรูได้รับ damage แล้วก็โดนคลื่น knockback ผลักดันด้วยแหละครับ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความเก่ง ส่วนสกิลสีแดงนะครับทุกคนก็จะเห็นได้เลยครับว่ามันมีความดุดันมากขึ้นหลังจากที่โดนศัตรูหรือว่าปล่อยหรือว่าโดน object อะไรก็ตามนะครับ และ damage ก็แรงขึ้นเป็นอย่างมากด้วยในปัจจุบันนี้ ซึ่งนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความเก่งของ Scepter แล้วล่ะครับ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยครับ เพราะว่าอาวุธนี้อาจจะไม่มีประวัติอะไรเยอะขนาดนั้นแล้วนะผมขออนุญาตไปที่ 2022 เร็วๆกันหน่อยนะครับ ใน 2022 ครับสกิลสีม่วงเนี่ยก็จะมีความชัดมากขึ้นนะครับในการปล่อยสกิลนะครับมันก็จะไกลขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วล่ะครับส่วนสกิลสีแดงครับมันก็จะไม่ได้อะไรเปลี่ยนแปลงมากครับแค่มีแรงผลักดันที่เรียกได้ว่าชัดเจนกว่าเดิมอยู่นะครับสีม่วงก็ด้วย แต่สีเขียวนะครับมันก็จะนะ เราก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ แต่หลังจากปี 2024 เนี่ยนะสกิลสีม่วงนะอาจจะกลายเป็น the แบกของ Scepter เลยก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็คงจะไม่ต้องคาดเดากันแล้วใช่ไหมครับ เราจะไปที่ปีไหนกันต่อ แล้วก็มาถึงปัจจุบันนี้แล้วครับ โดยเราก็จะพูดถึงสกิลสีม่วงก่อนนะครับ โดยสกิลสีม่วงนะตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปครับบอกเลยครับว่าสกิลสีม่วงมีประโยชน์กับเรามากๆ วาร์ปตัวเราแล้วก็ทำการ knockback ค่อนข้างสูงมากๆ เผลอๆสูงกว่าสีแดงด้วยซ้ำครับ สูงกว่าสกิลสีแดงหลายเท่า สกิลสีแดงยังพอว่าทำ damage แรงกว่าเดิมมากเลยใช่ไหมครับ แต่สกิลสีม่วงเนี่ยเรียกได้เลยว่า knockback สูงกว่าสีแดง 2-3 เท่าเลยล่ะครับ พูดถึงสกิลนะครับแล้วก็เริ่มที่สกิลสีแดงกันเลยดีกว่าครับโดยสกิลสีแดงเนี่ยทุกคนก็จะสังเกตได้เลยว่ามันสามารถทำ damage ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่แตะโดนศัตรูครับซึ่งบอกเลยว่าทำ damage ได้โคตรแรง แต่ถ้าโดน object หรือโดนอาวุธศัตรูอะไรสักอย่างนะครับศัตรูก็จะไม่ได้รับ damage ใดๆครับคือใช่ครับมันไม่ได้รับ damage จากการโดน knockback นะครับใส่ศัตรูแบบเต็มๆเลยแหละครับซึ่งนั่นแหละก็น่าจะเป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของสีแดงครับซึ่งมันต้องโดนศัตรูเท่านั้นนะครับแต่แรงผลักดันก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับโอเค ผมขออภัยนะครับ เพราะว่าจริงๆ มันก็คือสกิลสีชมพูนะครับ ผมมองผิดไปเลย ตัวสกิลสีชมพูครับ ทุกคนก็จะเห็นได้เลยว่าสกิลสีชมพูเนี่ยมันสามารถทำให้เราวาร์ปไปได้ แต่ปัจจุบันนี้ครับมันสามารถ knockback ศัตรูได้แล้วแรงกว่าเดิมอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องพึ่งสกิลสีชมพูซะส่วนใหญ่นะครับ สกิลสีเขียวตามที่ทุกคนเห็นเลยว่ามันจะสามารถเป็น barrier ให้เราได้ สามารถกันได้หลายอย่างครับ แทบจะเกือบทุกอย่างเลยด้วยซ้ำเพราะว่า barrier ของ Scepter มันจะไม่สามารถแตกได้แต่มันก็สามารถเคลื่อนที่ได้อยู่เช่นกันนะครับ ซึ่งก็น่าจะมีประโยชน์พอสมควรสำหรับใครที่อยากจะกวนบาทาหรือว่ากวนตีนั่นแหละครับ มีประโยชน์อยู่พอสมควรเลยแหละครับ แล้วในที่สุดนะครับมันก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องให้ moment กับ Scepter หน่อยครับในการต่อสู้ของ Scepter นั่นเอง ซึ่งผลลัพธ์มันก็จะชัดเจนกว่าอาวุธไหนๆเลยล่ะครับแต่ก็ขอให้สนุกแล้วกันนะครับผมจะไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้ละ ผมเข้าใจแหละครับว่าทุกคนส่วนใหญ่ก็น่าจะผิดหวังกันอยู่ครับที่อยู่ดีอาวุธติงต้องอะไรไม่รู้ที่ชื่อว่า Scepter จะชนะซะอย่างนั้นทั้งที่มันไม่ควรจะชนะในรอบนั้นด้วยซ้ำผมเข้าใจทุกคนเป็นอย่างดีเลยแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็มีโอกาสอยู่ที่ผมอาจจะได้ทำอาวุธโดยที่ไม่ต้องโหวตก็ได้คืออย่างที่ผมบอกครับว่าผมโหวตเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คำตอบเดียวแต่ด้วยความที่ว่าอาวุธเยอะผมจำเป็นต้องเลือกอาวุธพวกนั้นมาโหวตในแต่ละรอบกันนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเข้าใจครับผมไม่สามารถทำอาวุธทั้งหมดได้หรอกแต่อนาคตผมก็อาจจะทำเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีการโหวตทุกรอบก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยผมก็ขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้เราผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ